ว่าบอคืออะไรคือผมชอบชนบท แต่ว่าผมเป็นคนกรุงเทพผมไม่เคยเรียนรู้ว่าชนบทจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง ฉะนั้นการที่เข้ามาเป็นบอเนี่ยทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ชีวิตชนบทกับชีวิตในเมืองเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร แล้วคุณก็สามารถที่จะเลือก ที่คุณจะเดินตามที่คุณคิดหลังจากคุณจบบอมาแล้ว อย่างเช่นผมเลือกที่จะอยู่ชนบท เลือกที่จะอยู่ในป่าผมจะบอกโรงเรียนเพราะโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยตอนที่บอส่งไปเนี่ย มันยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ไม่มีประปาใช้ประปาภูเขา ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ฉะนั้นมันก็ทำให้เรารู้ว่า เราเลือกที่ จะทำอะไร เลือกที่จะทำอะไร ก็เหมือนที่อย่างที่ดิวบอกว่า แค่เราไม่เบียดเบียนคนอื่นคือเราทำตามที่เราต้องการ แค่นี้ก็ได้ประโยชน์แล้วครับชุมชนเองก็ได้ประโยชน์อะไรเงี้ยครับเนี่ยคือชีวิตที่บอมันได้ทำให้เราได้คิดได้เลือกได้นะครับ
ค่ะก็ เหมือนพี่ดิวค่ะก็คือเรียนจบมาปุ๊บก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็มาเรียนหลักสูตรนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เลือกมาเรียนอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับพี่สัญชัยส่วนหนึ่งก็คือ เราเป็นเด็กกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่เข้าใจว่า เคยทำค่ายทำอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็ไปอยู่ชั่วคราวไม่เคยแบบเฮ้ยไปอยู่คนเดียวมันจะเป็นยังไง ด้วยความที่อยากลองดูแล้วก็จบทางด้านสังคมวิทยามนุษยวิทยามาด้วยอะไรเงี้ยก็สนใจว่าถ้าเกิดไปอยู่7 เดือนจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือชอบ คือเป็นคนเหมือนแบบชอบศึกษาชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วคือก็ติดตามเหมือนอ่านอาจารย์ป๋วยอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วคือแกมีคำหนึ่งแบบที่แกเขียนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ไปค่ายเนี่ยคือคุณไปเหมือนแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาแล้วก็พูดว่าเข้าใจคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ลองไป อยู่คนเดียวดีไหมแล้วว่าแบบว่าคุณจะแบบมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าได้อะไรในความจำกัดสั้นๆนะมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะไม่คิดว่า ว่าตัวเองกลับมาแล้วมันจะแบบเปลี่ยนตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วง7 เดือนมันทำให้เรารู้ว่าคือเราต้องพยายามมันลดตัวเองอ่ะเพื่อที่จะเข้าใจคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งโอกาสอย่างเงี้ยมันมีน้อยมากค่ะแต่ว่าบอเปิดโอกาสให้เรา มันคือสถานการณ์บังคับให้เราต้องเข้าใจคนอื่นเพื่อที่ตัวเองเนี่ย จะอยู่รอดด้วยและอะไรหลายๆอย่างค่ะมันก็เป็นการที่โอกาสดีๆมากที่แบบในระบบการศึกษาของไทยอ่ะมันไม่เคยเปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรอย่างนี้เลยค่ะว่าบอ ก็ยังเป็นที่เดียวนะที่คิดว่ามีหลักสูตรเนี้ยแล้วมันก็แข็งมากที่สนับสนุนให้เราเข้าไปแล้วก็ค้นหาในสิ่งที่เราต้องการนะคะ คือจะเป็นคนดีจะเป็นคนเห็นแก่ตัวหรืออะไรก็ได้แต่ว่าเข้าไปคุณก็ไปค้นหาตัวเองแล้วก็ต้องในกรอบที่ว่าคุณต้องเข้าใจผู้อื่นผู้อื่นนั้นอาจจะเป็นคนชนบทหรือคุณอาจจะมองว่าเพราะว่าเด็กบอส่วนใหญ่ที่มาเรียนเนี่ยก็ชนบท อันนี้พูดตรงๆเลยก็คือแบบว่าคือเข้าไปนี่ก็แทบจะแบบบางคนนี่ชนบทกว่าคนในพื้นที่ซะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านที่พื้นที่ที่ไปขอแทรกพื้นที่ที่ไปลงสบายกว่าบ้านตัวเอง
แต่ว่า เออใช่แบบที่บ้านคนอื่นอะไรเงี้ยก็คืออย่าไปคาดความเป็นชนบทแบบเอ้ยบ้านหลังเล็กแบบจนต้องไปแบบช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยบางทีแบบอาจจะแบบเหมือนเราไปเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อที่จะเข้าใจคนอื่นมากกว่าอย่างนี้เรียนรู้เน้นการเรียนรู้แล้วก็เออมันเป็นโอกาสที่ดีอะไม่มีในประเทศไทยนะตอนนี้
แต่ที่ผมไม่มีเลยครับยังจุดเทียนจุดฟืน ก็ยังหวังว่าถ้าปีนี้ถ้าทางสำนักให้ไปก็ ในห้องก็ดีนะ ฝนตกได้เดิน ได้เดินทาง
ของผมก็คล้ายๆกับพี่ขวัญชัยนะครับ ก็ก่อนมาเรียนก็ทำงานมา เยอะอยู่10กว่าปีประมาณ15-16 ปีนะครับทำงานในระบบราชการเนี่ยก็ประมาณ13 ปี13 ปีนะครับ แล้วเป็น NGO ประมาณ12 ปี ผมทำงานตั้งแต่เด็กนะฮะทำงานมาตลอดนะครับทำด้วยเรียนด้วยนะครับ
40
ถึงเวลาก็ลองพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาเรียนบัณฑิตสำนักบัณฑิตอาสาสมัครเนี่ยผมก็ตอนสมัครผมรู้จักว่าเอ๊ะผมไปอยู่ที่ไหนมาทำไมผมไม่รู้จักบัณฑิตอาสาสมัครไม่งั้นผมสมัครตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ก็เห็นหลักสูตรแล้วก็น่าสนใจนะครับพอผมมาปีที่แล้วนี่ผมจำได้ว่าผม มาฟังนะฮะมาฟัง ผีเสื้อเสวนานะครับพี่ขวัญชัยก็ขึ้นพูดผมจำได้นะครับห้องโน้นใช่ไหมครับ ผมตีรถจากบุรีรัมย์มานะครับ ฟังเสร็จผมก็กลับ พอวันมาสอบผมก็ตีรถจากบุรีรัมย์มาสอบสอบเสร็จผมก็กลับ พอสัมภาษณ์ผมก็ตีรถจากบุรีรัมย์มาสัมภาษณ์แล้วก็กลับ และครั้งสุดท้ายก็คือ มาเข้าเรียนนะครับ ก็ ตอนแรกผมก็สองจิตสองใจนะครับบอกว่า เอ๊ จะไปเรียนมันจะเสียโอกาสหรือเปล่าประสบการณ์อย่างเราทำไมจะต้องไปเรียนอีกอะไรเงี้ย คุณอย่างคุณไม่ต้องไปเรียนแล้วประสบการณ์คุณเยอะแยะแล้วนะครับเพราะว่าทำงานก็ มาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มีทั้งสองฝ่ายนะครับที่บอกว่าไม่ต้องไปเรียนหรอกทำงานเถอะเสียดายโอกาสตั้งปีหนึ่งเพราะว่า ก็ทำเงินก็ได้เยอะใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็บอกว่า ลองมาดูสิ วันที่มามอบตัวที่เข้าสำนักเนี่ย ผมยังสองจิตสองใจว่าจะกลับบ้านดีไหมอะไรเงี้ยผมโทรถามแม่นะครับแล้วก็โทรถาม ครูนะครับที่ปรึกษากันก็บอกว่าลองไปดู ว่า ถ้าไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกที แม่ก็บอกว่าเอ้าก็สอบได้แล้วก็ไปเรียนดูสิอะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นพอเรียนครับก็มันสิ่งที่เรา สิ่งที่เราคิดว่าหลักสูตรนี้มีประโยชน์นะครับ ก็เริ่มเข้าสู่ตัวเองนะครับ เข้าสู่ตัวเองแล้วก็มีประโยชน์มากๆ อันนี้พูดเบื้องต้นก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะยาว นะครับ ก็ดีมากนะครับ หลักสูตรนี้ผม ด้วยประสบการณ์ที่คนทำงานมาก่อนเนี่ย ผมถามว่าหลักสูตรเนี่ย เหมือนกับเรามองเห็นด้วยสายตานะครับ มองเห็นด้วยสายตาแต่ มองเห็นด้วยสายตาไม่เท่ากับมือคลำนะครับ มือคลำไม่เท่ากับการที่ได้เราไปลงมือทำปฏิบัติจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าได้ไปลงมือปฏิบัติธรรมจริงๆ เราจะได้ รู้จริงๆ แล้วเราได้เห็นว่า มันน่าสนใจมากๆครับหลักสูตร
ภาวะแบบเป็ดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ มีโอกาสที่จะกลับบ้านอยู่นะฮะตั้งแต่ เข้ามาสมัครใช่ไหมฮะจนกระทั่งมารายงานตัวเนี่ยใครมีภาวะแบบนี้ แล้วตอนนั้นตัดสินใจ
ประเด็นก็คือถ้ามาบอถ้ามาศึกษาดูแล้วเนี่ย เราได้ไปชนบทแน่ประเด็นของพวกผมคือผมอยากจะไปชนบท คือประเด็นคือ เราอยากไปชนบทอยากไปดูว่าอยากไปลองว่ามันเป็นยังไงไปคนเดียวแล้วแบบไปแบบไม่มีอะไรเลยคือไปแบบหมายถึงไปแบบสำนักถ้าใครมาเรียนครับสำนักก็จะให้เรา สะพายเก็บข้าวของแล้วเราก็ไปอยู่ในที่คือมันจะได้ลองได้รู้คือใจมันอยากรู้ว่า มันจะเป็นยังไงครับมันจะลำบากไหมอะไรเงี้ยคือนี่คือประเด็นที่ผมตั้งใจเข้ามาจะได้รู้ว่า ชนบทที่เราจะไปอยู่จริงๆเนี่ยกับเหมือนที่เราอ่านในหนังสือมากมายหรือตาม NGO เนี่ยมันเหมือนจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับนี่คือการที่เราอยากจะรู้
ค่ะคือตัวแพรเองเนี่ยคือ แพรตั้งใจอยู่แล้วว่าจบมาจะเข้าหลักสูตรนี้เพราะว่าหนึ่งคือใจยังไม่พร้อมทำงานมันก็หาเรื่อง ไม่ต้องรบกวนที่บ้านได้ตังค์แล้วก็ไปอยู่ไกลๆบ้านสักปีหนึ่งแล้วกลับมาค่อยโอเคเริ่มทำงานใหม่อ่ะยังไม่อยากเข้าสู่ระบบอ่ะสายพานแบบตอกบัตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็ถ้าจะให้หนีก็เพิ่งจบปตรีอ่ะจะให้ไปทำอะไรนอกจากนี้มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาพูดเรื่องความโลเลในการอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ มีเพื่อนนะคะก็คือเราไปอย่างเงี้ยเราไปด้วยความรู้สึกเหมือนคือถึงแพ้แพรจะตั้งใจมาแต่แพรไม่ได้มาแบบ คือเรามีแค่ความรู้ปริญญาตรีแต่เราไม่ได้เอาความรู้ปริญญาตรีมาคาดหวังว่าเราจะมาต่อยอดอะไรตรงนี้นอกจากเราจะไปพื้นที่7 เดือนแล้วก็ไปอยู่ชนบทอ่ะไปอยู่ไปเจออะไรก็ช่างเหอะขอให้เอาง่ายๆคือขอให้ได้ไปจากกรุงเทพอ่ะเบื่อกรุงเทพ เบื่ออะไรเงี้ยเบื่อห้องเรียนเบื่ออะไรสารพัดอยากไป แต่ว่ามันมีความคาดหวังของ คือแพรเรียน44แล้วมีเพื่อนมนุษยวิทยาเนี่ยธรรมศาสตร์เหมือนกันเนี่ยก็คือเรียนสาขานี้มันจะเป็นแบบแนววิพากษ์แนวอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะก็เห็นเราไปอยู่อุ้มหางเฮ้ยอยู่กับกะเหรี่ยงปกยออยากมาบ้างอยากไปแบบ เหมือนมาต่อยอดความรู้ทางวิชาการอะมาคาดหวังว่าเฮ้ยมามันต้องแบบได้อะไรดิมันต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามา ตอนรุ่นที่แล้ว4-5เนาะ2 คนแต่ก็ออกไป เราก็สงสัยว่าทำไมเพื่อนตามเรามาเนี่ยแต่ออกไปทำไมเราไม่ออก แล้วเราก็รู้สึกผิดเพราะว่าเขามาเพราะเรา คือเขาเหมือนกับเฮ้ยก็คนนี้มาแล้วได้อะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่คือไอสิ่งที่เราได้อะเราไม่ได้ไปคาดหวังไงว่าเราต้องได้มันเกิดจากเราเข้าไปพื้นที่แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเรามีความสุขของเราไปและชาวบ้านเขาก็ reflect กลับมาเองแต่ไม่ได้เฮ้ยไปพื้นที่นี้มันต้องได้เหมือนกับคนนี้พี่ศักดิ์ชัยอาจจะได้อะไรก็ไม่รู้อีกคนนึงมันได้คือ10 คนเข้าไปเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน แต่ละที่ไม่เหมือน
แล้วคือเรารู้สึกแบบ ถ้าถามว่าหลักสูตรนี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านชนบทหรือมนุษยวิทยาอะไรไหมอ่ะพูดตรงๆเลยว่าไม่ แต่ว่าถ้าเกิดในทางปรัชญาเนี่ยคือมันให้ความละเอียดอ่ะคือการเรียนหนังสืออ่ะมันให้ความรู้แต่มันไม่ให้ความละเมียดอ่ะคือคนที่มีปัญญาสูงอาจจะไม่มีความละเมียดในการคิดถึงเรื่องคนเรื่องอะไรอื่นๆแต่ว่าการที่เราไปอยู่กับคนที่เขาไม่มีอำนาจมากเท่าเราอ่ะคืออำนาจไม่จำเป็นต้องรวยกว่าหรืออะไรกว่าแต่เราอาจจะฐานะต่ำกว่าแต่เรามีความรู้สูงกว่าเราเข้าไปอ่ะเราเป็นผู้มีอำนาจมากกว่าชาวบ้านก็เคารพเราก็ต้องแบบยกให้เราเหนือคนอื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เราแบบ เข้าใจอ่ะคนที่เขาเฮ้ยให้เราอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ทำไมเขาคาดหวังกับเราแล้วเรากลายว่าเราคิดกับตัวเราทั้งๆที่เราไม่เคยคิดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเรามันไร้ประสิทธิภาพว่ะเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ ในขณะที่ชาวบ้านทำไมทำอะไรให้เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งนี้มันจะไม่เห็นถ้าเกิดเรามาอยู่ในจุดที่เรา สมมติเรียนจบมาไปทำงาน ชั้นสูงอ่ะพวกแกมันด้อยอ่ะจนก็ช่วยอย่างนั้นสิช่วยอย่างนี้สิก็แค่เปลี่ยนนโยบายสิ ก็โง่นี่ก็แบบอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปสิอะไรอย่างเงี้ยก็ขี้เกียจดิคือสิ่งเนี้ยมันจะ คือสิ่งนี้มันหนังสือถึงแม้เราจะอ่านเขาจะอธิบายยังไงมันก็ไม่สามารถเห็นได้ก็เหมือนที่พี่เป็ดบอกค่ะพอเข้าไปเราจะไปอยู่ในจุดที่
ไม่เห็น
ใส่ชุด ซอบๆเหมือนชาวบ้านแต่ชาวบ้านก็ไม่ได้มองเราเป็นชาวบ้านเราไม่มีทางเป็นคนในได้ชาวบ้านก็มองว่าเราเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันคือไม่มีทางเป็นลูกเป็นหลานเขาชัดเจนได้อยู่แล้วค่ะ
ชาวบ้าน
แต่ว่าเราจะได้ความรู้สึกที่ว่า การไปอยู่จุดๆนั้นน่ะคนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขามีคุณค่ายังไงอะไรเงี้ยคุณค่าหรือ แพรใช้คำว่ามันมีความละเมียดทางการคิดมากขึ้นซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องปัญญาทางการศึกษาหรืออะไรเงี้ยคือไปจบเมืองนอกมาก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องละเมียดแบบเรื่องการคิดเกี่ยวกับคนได้อะ
ใช่ คือผมเสริมอย่างเช่นไปอยู่กับชาวบ้านเนี้ย เราเคยไปเอาของบริจาคเขา เราไม่เคยรู้บรรยากาศว่าเวลาคุณได้ของบริจาค ผมรับประกันได้เลยไม่มีใครได้รู้ว่า คุณได้อรรถรส หรือว่าคุณได้เรียนรู้ว่าไอ้ของบริจาคเนี้ยมันเอามาอย่างเช่นผมไปอยู่กับชาวบ้าน ผมไปนั่งปั๊บมีของรถคันหนึ่งจอดมาปั๊บมาวันนี้มาบริจาคชาวบ้านก็มารอนี่คือชาวบ้านต้องมารอของบริจาคซึ่งเราจะได้เห็นเลยว่าเขามารอแต่ของบริจาคซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จะเป็นคนพามาเอารถมาเขาลงจากรถมาปั๊บเขาลงจากรถมาคำแรกที่เขาบอกว่าดูสิคนกะเหรี่ยงนี่เป็นแบบเนี้ย ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยแค่นี้เขาพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเขามองคนคนละมุมนะมอง แล้วก็เอาขยะในเมืองมาทิ้งให้เราไม่ใช่ของบริจาคมาให้เรา
ใช่
เราก็ชาวบ้านก็ไปดูของบริจาคหยิบมาตัวแรกปั๊บแม่งเป้าขาด
เอาอะไร
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เขามาให้เนี่ยเขาไม่เคยให้ด้วยแบบ ด้วยความเจตนาที่จะให้หรืออะไร ฉะนั้นคนที่รับ ก็อยากจะรับแต่ว่าไม่รู้หรอกว่าของที่เขาให้นั้นมันดีหรือไม่ดีสรุปสุดท้ายแล้วเขาก็เอาของมาทิ้งชาวบ้านเขาก็บอกว่า เอาเหมือนเอาขยะมาทิ้งให้เขาอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราอยู่ข้างนอกเราไม่รู้เลยเรามองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นขยะจริงๆมีแต่คนบอกอ้าวรวมของมาบริจาคนะใส่ลังมาเร็ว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 เอามา พอมาถึงแล้วปุ๊บมันกลับกลายเป็นเสื้อจักรแล้ขาดกางเกงเป้าขาด ซึ่งจริงๆแล้วคุณไม่ต้องเอามาให้เขาก็ได้
เสื้อไหนก็เก่า
เขาก็ไม่ได้เรียกร้อง
หนังสือก็จะเป็นคู่สร้างคู่สม ตอนผมอยู่โรงเรียนผมติดคู่สร้างคู่สมมากเพราะมีแต่คนเอาคู่สร้างคู่สมมาบริจาค
ก็หนังสืออีกเหมือนกันเนี่ยฉะนั้นเราได้เห็นภาพจริงๆคือเราได้เรียนรู้เราไม่ได้ไปสอนเขาแต่เราได้ไปเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย
ให้ถามดิว บอกว่าไปอยู่ในพื้นที่เนี่ยสบายกว่าที่บ้านอีก
ไม่บางคนผมสบายกว่า
แล้วคำถามคือว่า
ครับ
คำถามก็คือว่าแล้วคุณได้อะไรจาก เข้าไปคือแต่ละคนที่เข้ามาก็ดูเหมือนว่าจะอยากจะเรียนรู้อยากจะรู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนอยากรู้จากชนบทอะไรเงี้ยนะฮะพอเข้าไปแล้วคุณบอกว่ามันสบายกว่าบางทีก็คนชนบทอยู่แล้วมาเรียน มันจะได้อะไรตรงไหน เหมือนกับเขาที่เขาบอกไหมเขาเห็นอะไร
อย่างผมเนี่ยผมก็คนต่างจังหวัดแต่ว่าผมมาเรียน กรุงเทพมัธยมปลายอะไร บางทีผมหลงลืมนะ ทะนงตนว่าเป็นคนแบบมีการศึกษาอะไร แล้วบางทีเรามั่นใจว่า เรามีความรู้เหนือกว่าการบางทีการ ได้เข้าไปในชุมชนมันจะมีกิจกรรมเยอะนะครับที่เราต้องร่วมกับชาวบ้านในการทำเช่นพวกประเพณี12 เดือนแต่ละชุมชน ผมก็ได้ไปร่วม บางประเพณีไปช่วยเขาเกี่ยวข้าวบ้างอะไรนู่นนี่ แล้วเราจะระหว่างที่ทำกิจกรรมเราก็จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง ในหลายๆเรื่องเรามันพิสูจน์ได้ว่า ไม่จำเป็นต้องมีการศึกษาที่สูง ไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญาบัตรแต่บางที ยกตัวอย่าง เช่นมุมมองทางการเมืองเนี่ย บางที ในฐานะชาวบ้านที่อยู่ คนที่อยู่พื้นที่ที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้เข้าถึงอะไร โครงสร้างพื้นฐานของรัฐที่ดีเหมือนคนในเมือง เขาจะอธิบาย เกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐพวกนโยบายต่างๆได้เห็นภาพกว่า คนที่แบบมีพร้อม อย่างคนในเมืองอะไรเงี้ย ก็ทำให้เข้าใจก็เหมือนที่บอกตอนเริ่มก็มันก็เคารพคนอื่นมากขึ้นเคารพความคิดอะไรคนอื่น มากขึ้นแล้วก็มองคนเท่ากันมากขึ้น เป็นเหมือนกันไหมจ๊ะ
ก็ คือ ก็คล้ายๆกันนะครับ จริงๆก็เป็นคนชนบทอยู่แล้วคนชนบทอยู่แล้ว แล้วพื้นที่ที่ไปเจอเนี่ย ก็คือไม่มีไฟ คล้ายๆกับที่ใช้นะแต่ว่าในโรงเรียนยังมีโซลาร์เซลล์แต่ในตามบ้านชาวบ้านก็ เป็น ตะเกียงบ้างหรือบางบ้านที่มีเงินหน่อยก็เป็นโซลาร์โฮมอะไรเงี้ย นะครับแต่จริงๆเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยคือ โอเคชนบทเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้การที่จะช่วยเหลือแบ่งปันกันมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว นอกจากจะเราไปอยู่ในพื้นที่แบบนี้มันยังดิบมันยังเป็นธรรมชาติอยู่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะครับ ก็ไปเห็นเราก็จะไปเห็นเรานี่แหละครับ ทั้งบรรยากาศทั้งธรรมชาตินะครับมันก็เป็นผลดีกับตัวเอง ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่า บรรยากาศสังคมเนี่ย มันมีผลกระทบกับตัวเองค่อนข้างเยอะ นะครับผมไปก่อนผมเข้าไป หลังผมกลับมาเนี่ยผมสัมผัสได้เลยว่าผมเปลี่ยนได้เยอะนะ เปลี่ยนได้เยอะและเปลี่ยนไปในทางที่ดี ที่ดีมากเลย
จากผมเคยอยู่ในเมืองมาผมก็เรียนรู้ว่าเอ้ยชีวิต ของคนชนบทเขาไม่ต้องมีอะไรมากมายเขาก็อยู่กันได้เขามีครอบครัวเขา ไปไล่ทำไร่ทำนาหาปลาทำหาปลามากินก็อยู่ได้ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องไปมีกิน MK ไม่ต้องไป หาซื้อของแพงๆใส่เสื้อหรูๆ ซึ่งทุกคนทำงานหาเงินแล้วก็ไขว่คว้าที่จะหาของพวกนี้แต่ผมอยู่ผมเรียนรู้ว่า มันอยู่ได้ครับแค่ชีวิต มีชีวิตที่ ธรรมดาธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายมากก็อยู่ได้ นี่ครับผมถึงได้รับได้การเรียนรู้ว่ามันเสมอคือจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนมันก็เท่ากันนะครับถ้าเราคิด ให้มัน ไม่เอาเปรียบใครอย่างเงี้ยบอกง่ายๆผมว่าชีวิตมันก็อยู่ได้
ค่ะส่วนแพรนะคะคิดว่าที่เราเข้าใจคนมากขึ้นอย่างเงี้ย คือสังเกตเลยคือก็อยากจะมาพูดเรื่องจุดแข็งของบอด้วยอะไรเงี้ยคือมันอาจจะไม่ตอบโจทย์สังคมเพราะว่าหลักสูตรเนี้ยมันผลักดันให้เราไปอยู่กับคนไม่มีอำนาจ ในพื้นที่ค่ะคือถ้าเราเรียนหนังสือทุกคนเขาก็จะผลักเราไปสู่ระบบโครงสร้างเป็นหัวหน้าเจ้าคนนายคนแต่จะมีสักกี่คนที่บอกว่าไปอยู่กับชาวบ้าน แล้วก็ไปเข้าใจพวกเขาอ่ะคนที่เข้าไม่ถึงระบบโครงสร้างอย่างเงี้ยแล้วคือการที่สมมติจะไม่ได้อะไรเลยนะถ้าเกิดไปแล้วนั่งกินเหล้าแต่อยู่กับครูอยู่กับกลุ่มที่มีอำนาจในพื้นที่อ่ะคุณก็จะมองว่าชาวบ้านอย่างงู้นอย่างนี้เพราะคุณมองผ่านอำนาจคืออยู่ตรงไหนก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนมุมมองแต่ถ้าเกิดเราไปเข้าใจไปอยู่เขา ไปอยู่กับชาวบ้านไปอยู่กับคนที่เขาไม่มีอำนาจต่อรองไม่มีภาษาวิชาการไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าพื้นที่รัฐอ่ะพูดไม่รู้เรื่องอ่ะจะสื่อว่าตัวเองลำบากเนี่ยแต่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะปวดท้องปวดหัวก็ไปโรงพยาบาลก็อายแล้วอ่ะไม่รู้จะไปคุยอะไรกับเขาอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราเห็นคน ไม่มีอำนาจในสังคมอ่ะเขารู้สึกยังไงมากขึ้นซึ่งตรงนี้มันไม่มี ไม่มีพื้นที่อ่ะในสังคมไทยที่ทำให้เราหรือผลักดันเด็กว่าเออคุณโตขึ้นไปเนี่ยคุณควรจะเข้าใจคนอื่นนะแต่เขามีแต่บอกว่าเออโตขึ้นไปเพื่อที่จะไม่ต้องเป็นคนกลุ่มนี้นะแล้วไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งซะ มันก็เลยแบบว่า มันดูเหมือนกับว่า เราไม่ได้ผลิตผลที่เป็นเชิงผลลัพธ์ว่าจบออกมาแล้วได้ประกาศนียบัตรไปทำงานอะไรอันนั้นมันแล้วแต่เราจะใช้ใช่ไหมคะแต่ถามว่าอยากให้ได้เออมันอาจจะดูเป็น abstract คือนามธรรมไปแต่ว่ามันเป็นคำตอบเชิงจิตวิญญาณหรือความเป็นมนุษย์อะของแต่ละคนว่าเออเราเข้าไปเนี่ยเราเกิดมาชาติหนึ่งเนี้ยเรา เข้าใจคนมันละเมียดขึ้นอะมันใช้คำว่าละเมียดอะไม่ใช่เก่งขึ้นหรืออะไรขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นความที่แบบ เราเปิดรับอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางคนไปไม่เปิดก็ได้นะ
อืม
คืออย่างเรา
บางคนไม่เปิด
อย่างเรากลับมาอย่างเงี้ยเราก็ยังชอบที่จะแบบมี iPhone เล่น LINE Facebook หรือแบบเห็นเสื้อผ้าสวยๆก็ยังอยากได้นะคือแต่ถามว่าไม่มีก็ไม่ตายอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปเข้าเห็นอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ถึงกับร้อนรนทุรนทุรายเหมือนกับภาวะที่เด็กสมัยนี้หรือสังคมสมัยนี้มันสอนแบบโอ๊ยไม่มีอายเขาอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบมนุษย์มันถูกลดทอนลงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักสูตรนี้มันเติมเต็มเราได้นะในเชิงความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ในเชิง ความรู้อะมันได้อยู่แล้วเพราะว่า มันก็มีกระบวนการวิชาการนะคะที่เขาเตรียมไว้ให้อะไรเงี้ยก็ได้ทุกคนตามความสามารถตามความ ขยันหมั่นเพียรศึกษาเล่าเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ถึงตรงนี้มีใครอยากถาม
ผมขออีกนิดหนึ่งว่าทำไมเข้าใจคนอื่นมากขึ้นคือเหมือนคล้ายๆน้องว่าถ้าเราจบปริญญาตรีเราไปทำงานเลยนะยิ่งผมเนี่ยทำงานภาครัฐเราจะรู้อย่างเช่นเรามีเคยสมมติว่าถ้าเกิดใครเรียนด้านพัฒนาชุมชนอะไรมาเนี่ย ถ้าสมมติจับพลัดจับผลูว่าจบมาปุ๊บคุณบรรจุรับราชการเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชน คุณก็จะมองมุมมองชนบทอีกแบบนึงอ่ะคุณจะมองว่าคุณไม่เคยไปถามหรอกเหมือนแบบถ้าเกิดเป็นทฤษฎีการพัฒนาเนี่ย สิ่งที่คุณเอาไปให้ชาวบ้านมันไม่ได้มาจากสิ่งที่ชาวบ้านต้องการไงมันเราไม่ได้มองแบบ people center อ่ะ เหมือนการพัฒนาของประเทศไทยยุคแรกอาจจะวิชาการนิดนึง เหมือนการพัฒนาของประเทศไทยในยุคแรกๆอ่ะเรามองว่าชาวบ้านโง่จนเจ็บอ่ะ เฮ้ยไม่มีอาชีพอ่ะเอาหมูไปเลี้ยงดิเหมือนในเพลงอ่ะพ.ศ. 2504อะไรผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม คุณเอาหมูไปเลี้ยงแจกหมูแม่งทุกหมู่บ้านเลย เขาจะมีอาหารให้หมูด้วย ที่ถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านนี่เขาไม่กินหมูขึ้นมาทำไง อะไรเงี้ย คือดังนั้นก่อนที่คุณจะมามีอำนาจในการขับเคลื่อนนโยบายหรือขับเคลื่อนการพัฒนาเนี่ย การไปอยู่ในชุมชนมันทำให้คุณเรียนรู้ว่าแบบ คุณต้องฟังเสียงเขาก่อนไง แม้ว่าเสียงเขาจะเบาเหมือนน้องบอกเขาไม่มีอำนาจหรอก มันก็ทำให้เรารู้เวลาเรามีอำนาจปุ๊บเราต้องไปฟังเสียงคนที่ไม่มีก่อน ถ้าเสียงเขาเบาเราก็ต้องเอาหูไปใกล้ๆเขาฟังเขากระซิบใช่ไหม มันเลย พอเรียนจบมาผมเลยมองว่าคนเท่ากันคือผมไม่ค่อยตัดสิน ใครละ เราเห็นโฮมเลสเราก็ไม่ตัดสินเขาเห็นคนไร้บ้านแล้วไม่ตัดสินเฮ้ยแม่งไม่ทำงานเลยมัน อยู่ทำตัวจรจัดในกรุงเทพเป็นปัญหาสังคม บางทีเราไม่เราอาจจะเขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้หรือบางทีแบบเขาอาจจะชอบใช้ชีวิตอิสระก็ได้จริงๆ